3. ปราสาทเมืองต่ำ มนตราแห่งปราสาทน้ำ จังหวัดบุรีรัมย์ ไม่ไกลจากพนมรุ้ง เราจะลงมาจากยอดภูเขาสู่ที่ราบ เพื่อพบปราสาทอีกแห่งหนึ่งที่มีเสน่ห์แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ปราสาทเมืองต่ำ ชื่อเมืองต่ำ คือชื่อภาษาไทยที่เรียกตามลักษณะที่ตั้งที่อยู่บนพื้นราบ ตรงข้ามกับพนมรุ้งที่อยู่บนภูเขาสูง ปราสาทน้ำอันเงียบสงบแห่งนี้สร้างขึ้นก่อนปราสาทพนมรุ้ง คือในราวปลายพุทธศตวรรษที่ 15 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 16 ตรงกับศิลปะแบบปาปวนตอนต้น หากพนมรุ้งคือเทวาลัยของมหากษัตริย์เมืองต่ำก็เปรียบเสมือนศาสนสถานของชุมชน หัวใจของที่นี่คือสระน้ำนาคราชรูปตัวแอลทั้ง 4 ทิศที่ล้อมรอบกลุ่มปางประธาน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมหาสมุทรที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางแห่งอาณาจักร ภาพเงาของปราสาทที่สะท้อนบนผืนน้ำนิ่งสงบ คือมนต์เสน่ห์ที่ทำให้ผู้มาเยือนทุกคนต้องหลงใหล